I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์หน้าใจไบรตันตอบปฏิเสธข้อเสนอ หกสิบสอง ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลในดีลของมอยเซไกเซโดเป็นรอบที่สองแล้วนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดในดีลของมอยเซไกเซโดสตาร์กองกลางจากสโมสรไบรตันทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังมีรายงานออกมาว่าทีมเจ้านกนวลแห่งแดนใต้ได้ปฏิเสธข้อเสนอครั้งล่าสุดจำนวน หกสิบสอง ล้านปอนด์ในดีลขอซื้อตัวมอยเซไกเซโดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถือได้ว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลของเราถูกตอบปฏิเสธในเดี๋ยวนี้หลังจากที่ในช่วงก่อนที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดทำการนั้นลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอไปให้กับทางไบรตันพิจารณาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธกลับมาเช่นเดียวกันนะครับโดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลลอนดอนนะครับโดยพวกเขาได้อ้างอิงข้อมูลแหล่งข่าวมาจากเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังในเอกวาดอร์โดยกล่าวว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในดีลของมอยเซไกเซโดเพราะดูเหมือนว่าณตอนนี้ทางสโมสรไบรตันนั้นไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวแข้งตัวเก่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ออกจากทีมไปแบบง่ายๆนะครับโดยส่วนหนึ่งก็มองว่าไบรตันต้องการที่จะเก็บนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้และจากที่ณตอนนี้ไบรตันกำลังเป็นทีมที่มีลุ้นในพื้นที่ยุโรปถ้วยใบเล็กดังนั้นมอยเซ่ไกเซโดนะครับจึงมีความสำคัญอย่างมากสำหรับการพาทีมจบอันดับหนึ่งในเจ็ดของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ที่นั้นก็มีรายงานจากอีกกระแสข่าวออกมาว่าทางสโมสรไบรตันนั้นต้องการโก่งค่าตัวนักเตะรายนี้ให้ได้มากที่สุดหลังจากที่ณตอนนี้มอยเซ่ไกเซโดกำลังกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นจึงทำให้ทางไบรตันมองว่าพวกเขาน่าจะเรียกร้องค่าตัวกองกลางชาวเอกวาดอร์รายนี้ให้ได้มากขึ้นไปอีกอย่างน้อยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวดังนั้นการที่ทางลิเวอร์พูลเสนอค่าตัวที่จำนวน หกสิบสอง ล้านปอนด์เข้ามานั้นก็ทำให้ทางไบรตันตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนี้ของทางลิเวอร์พูลไปในทันทีพร้อมบอกว่าเป็นจำนวนค่าตัวที่น้อยกว่าที่พวกเขาตั้งราคาเอาไว้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวและลิเวอร์พูลจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้และทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดไปร่วมทีมแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องยื่นข้อเสนอในจำนวนที่มากกว่านี้มาให้กับทางไบรตันพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ที่นั้นก็มีข่าวลือมาว่ามอยเซ่ไกเซโดจะหันหลังให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปหลังมีข่าวลือมาว่าดาวเตะรายนี้มีความต้องการที่จะย้ายไปค้าแข่งกับเชลซีซึ่งมีเกรแฮมพอตเตอร์เจ้านายเก่าของเขาคุมทีมอยู่นั่นเพราะเป็นที่รู้กันดีนะว่ากุนซือหนุ่มรายนี้เป็นผู้มอบโอกาสและการแจ้งเกิดให้กับมอยเซ่ไกเซโดที่ไบรตัน ดังนั้นตัวของเขาจึงอยากย้ายไปร่วมงานกับกุนซือที่รู้จักตัวเขาเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะมอบโอกาสการลงสนามให้กับตัวเขาอย่างต่อเนื่องทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สำหรับตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่าตัวของมอยเซส ไกเซโดนั้นยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของเขานะฮะแต่สิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกรับรู้ก็คือณตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังให้ความสนใจที่จริงจังในดีลของมอยเซส ไกเซโดเป็นอย่างมากและอาจจะให้ความสำคัญในดีลนี้มากกว่าในดีลการย้ายทีมของเอนโซ เฟอร์นันเดสและโซเฟียอัมราบักซะอีกนะครับดังนั้นต้องมารอดูกันนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลนักเตะรายนี้ได้ตามที่ต้องการหรือไม่ หงไหวไหมไบรตันตั้งราคาขายอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แพงขึ้นแบบดื้อๆเกือบสองเท่าตัวทางสโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังตกเป็นข่าวว่าพวกเขากำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และหนึ่งในนักเตะที่กำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็คืออเล็กซิส แม็กซ์อลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกและของสโมสรไบรตันโดยหลังจากที่กองกลางรายนี้ทำงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปไปแล้วและมีความเป็นไปได้ที่แม็กซ์อลิสเตอร์จะย้ายออกจากไบรตันในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยโดยการนี้ทางด้านของกาโชตาดูโลสปอร์ตนะครับสื่อกีฬาชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางลิเวอร์พูลได้ตั้งเป้าไปที่แม็กซ์อลิสเตอร์ในฐานะกองกลางที่มีราคาที่ถูกที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือทีมของพวกเขาในตำแหน่งแดนกลางของทีมได้เป็นอย่างดีในระหว่างที่ลิเวอร์พูลกำลังเฝ้ารอการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมนะครับที่สามารถเริ่มต้นการซื้อขายได้ในช่วงตลาดเสมอนี้โดยล่าสุดทางด้านเว็บไซต์ของ เก้าสิบ เมนก็ได้ออกมาอ้างว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่พบกับหนทางที่เรียบง่ายในดีลนี้อีกต่อไปแล้วนั่นก็เพราะทางด้านสโมสรไบรตันได้ตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้อย่างเป็นทางการแล้วเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยสำหรับดีลการปล่อยตัวของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และด้วยค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่เพิ่มมากกว่าเดิมถึงสองเท่าตัวเลยทีเดียวและจากที่ณตอนแรกมีการประเมินกันออกมาแล้วว่าค่าตัวของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับน่าจะมีราคาเพียงแค่สามสิบล้านปอนด์เท่านั้นและด้วยราคาห้าสิบล้านปอนด์ที่ทางไบรตันได้ตั้งราคาขายเอาไว้นั้นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลต้องกลับมาพิจารณากันอีกครั้งว่าจะเอาอย่างไรดีกับเดี๋ยวนี้เพราะถือได้ว่าเป็นราคาที่มากกว่าที่ลิเวอร์พูลตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกเป็นอย่างมากและอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องกลับมาทบทวนความสำคัญในเดี๋ยวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยทางด้านของอดัมลาลาน่าอดีตเด็กเก่าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายกย่องแม็กซ์อลิสเตอร์เพื่อนร่วมทีมของเขาว่าเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของไบรตันอย่างไม่ต้องสงสัยและการคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาในนั้นก็ยิ่งทำให้ตัวของเขากลายเป็นเป้าสนใจของหลายทีมทั่วยุโรปในทันทีเขาไม่ใช่จูดเบลลิงแฮมแต่เขาก็ดีไม่แพ้กันและการที่ลิเวอร์พูลกำลังพยายามที่จะเซ็นสัญญาดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมนั้นก็ยิ่งตอกย้ำเห็นเป็นอย่างยิ่งว่าแม็กซ์อลิสเตอร์นั้นมีความเก่งกาจและยอดเยี่ยมมากแค่ไหนบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับทีมของเราอีกต่อไปแล้วหลังสิ้นสุดเดือนมกราคมนี้ สแตนคอลลิมอร์เชื่อว่าการคว้าตัวโคดี้กัปโปเข้าสู่ทีมนั่นแสดงเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่คู่ต่อกรของแมนเชสเตอร์อีกต่อไปแล้วสแตนคอลลิมอร์นะครับอดีตตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลก็ได้มาพูดแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขาล่าสุดโดยประเมินความสามารถในการใช้จ่ายเงินซื้อตัวนักเตะของลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลกำลังถูกทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆนั่นเพราะการใช้จ่ายเงินซื้อนักเตะในระดับที่แตกต่างกันนั้นย่อมส่งผลให้ทั้งสองทีมมีความแตกต่างกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเพราะแมนเชสเตอร์สามารถซื้อนักเตะราคาแพงและดีที่สุดในตลาดเข้าสู่ทีมได้ทันทีนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลมองได้แค่นักเตะที่เป็นเกรดรองลงมาและมีราคาที่ไม่สูงมากนักแล้วเอามาปั้นต่อและตัวของเขาก็เชื่อว่าถ้าหากไปถามเป๊ปกูเดล่าว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโคดี้กัปโปหรือไม่เขาก็น่าจะตอบกลับมาในทันทีนะครับว่าไม่เพราะโคดี้กัปโปไม่ใช่นักเตะที่อยู่ในระดับที่ทีมของตัวเขานั้นต้องการนั่นเองโดยทางลิเวอร์พูลคว้าตัวโคดี้กัปโปมาจาก พี วี ไฮเฟนได้ในราคาค่าตัวเป็นแค่สามสิบเจ็ดล้านปอนด์เท่านั้นและตัวดาวยิงรายนี้ก็กำลังเฝ้ารอการลงสนามนัดแรกกับลิเวอร์พูลอยู่โดยคาดกันว่ากัปโปมีโอกาสถูกส่งลงประเดิมสนามนัดแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลในเกมเอฟเอคัพรอบที่สามที่ลิเวอร์พูลมีคิวพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอาทิตย์ที่แปดมกราคมนี้และถือได้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังเฝ้ารอชมอยู่ในเวลานี้นะครับโดยนั้นสแตนคอลลิมอร์ได้เขียนเรื่องนี้ในคอลัมน์ส่วนตัวของเขาที่ผ่านมาจากทางเดอะมิเรอร์โดยเขากล่าวไว้ว่าการเซ็นสัญญาโคดี้กัปโปของลิเวอร์พูลนั้นได้เน้นย้ำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลกำลังถูกทีมแมนเชสเตอร์ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆและอนาคตอันใกล้นี้ก็ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะถูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทิ้งห่างออกไปไกลอีกทีมหนึ่งถ้าหากลิเวอร์พูลยังไม่สามารถหาเจ้าของใหม่ที่มีศักยภาพทางด้านการเงินที่เทียบเท่ากับทั้งสองทีมเข้ามาเป็นเจ้าของทีมได้ก่อนช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพราะผมมองว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่ไม่สามารถต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกต่อไปแล้วผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับในดีลของดาวินเวียสที่มีมูลค่าเพียงแค่แปดสิบห้าล้านปอนด์นั้นแต่กลับถูกบันทึกสถิติว่าเป็นดีลการย้ายทีมที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลในขณะที่แมนเชสเตอร์สามารถจ่ายเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ในดีลของแจ็คกรีลิชได้แบบสบายๆและไม่แคร์ด้วยว่ากองกลางรายนี้จะทำได้แค่เข้ามานั่งเป็นตัวสำรองให้กับทีมเท่านั้นเองเพราะถ้าเป็นลิเวอร์พูลแล้วก็นักเตะที่มีค่าตัวแพงระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นจะต้องถูกบังคับส่งลงสนามในทุกๆสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับแน่นอนว่านี่คือความจริงที่ลิเวอร์พูลจะต้องยอมรับมันให้ได้ว่าเรากำลังจะถูกแมนเชสเตอร์ทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆกองหน้าที่ดีที่สุดอย่างเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่ดีที่สุดในโลกนั้นลิเวอร์พูลยังไม่สามารถที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมได้ในขณะที่แมนเชสเตอร์สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมและมอบค่าเหนื่อยระดับที่ไม่ต่ำกว่า หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับฮาแลนด์ได้แบบสบายๆในขณะที่กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างโคดี้กัปโปนั้นลิเวอร์พูลก็พยายามต่อรองค่าแรงแบบสุดๆและยอมจ่ายค่าเหนื่อยได้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งทุกคนก็เห็นถึงความแตกต่างในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ และผมก็เชื่อว่าทางกลุ่ม เอ็ม เอส จี ก็รู้ถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีว่าพวกเขานั้นไม่สามารถทุ่มเม็ดเงินมหาศาลแข่งกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ได้เลยดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจขายสโมสรในทันทีเพราะอยู่ไปก็มีแต่จะรั้งและจะถูกแฟนบอลลุมด่าเสียเปล่าๆดังนั้นผมมองว่าถ้าหากลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมาแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็พวกเขาจะต้องหาเจ้าของสโมสรรายใหม่ที่ร่ำรวยไม่แพ้แมนเชสเตอร์เท่านั้นนะครับลิเวอร์พูลถึงจะกลับมายืนอยู่ในจุดและระดับเดียวกับแมนเชสเตอร์และสามารถคว้าแชมป์ได้ทุกรายการตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โห เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าถ้าหงจะซื้ออีกคงต้องขายออกก่อนเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลบอกไว้ว่าทีมหงแดงอาจจะต้องขายนักเตะออกเพื่อซื้อนักเตะเข้ามาใหม่เพิ่มเติมในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งได้ตัวโคดี้กัปโปมาร่วมทีมเป็นคนแรกของตลาดหน้าหนาวอย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าหากทีมต้องการเสริมทัพอีกก็ไม่แน่ว่าจะต้องมีการขายนักเตะออกไปเสียก่อนใช่ลิเวอร์พูลซื้อกองหน้าเพราะนักเตะบาดเจ็บหลายคนแต่พวกเราเองก็สนใจโคดี้กัปโปมานานสักระยะหนึ่งแล้วเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทุกคนรู้สถานการณ์ของเราดีนี่พวกเราไม่สามารถเล่นนักเตะจากแถวบนสุดได้บนสุดอะไรแบบนี้พวกเราต้องสะสมเงินเพิ่มแล้วค่อยใช้จ่ายจากนั้นเราก็จะกลับมาสะสมเงินกันต่อถึงจะมีการซื้อตัวได้อีก คาเซโนเห็นนูนเยสแล้วนึกถึงติโมแวร์เนอร์โทนี่คาเซโนเปรียบเทียบดาร์วินนูเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลกับติโมแวร์เนอร์อดีตนักเตะของเชลซีแต่ยังเชื่อว่าจะไปได้ดีกว่าในที่สุด ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยพลาดโอกาสทองในการทำประตูหลายต่อหลายครั้งซึ่งมากถึง สิบสี่ ครั้งไปแล้วมากที่สุดในลีกณเวลานี้ซึ่งทางคาเซโนเห็นผลงานของนูเยสแล้วนึกถึงติโมเวเนอร์ตอนที่ยังอยู่กับเชลซีเขายังไม่เฉียบคมพอและเขาต้องการจบสกอร์ให้ดีกว่านี้คลาสเตโนกล่าวกับท็อปสปอร์ตเขาทำทุกอย่างถูกต้องในการไปอยู่ในตำแหน่งที่จะทำประตูได้ไม่หยุดทำแบบนั้นผมรู้สึกว่าเขาจะพุ่งตรงไปตรงนั้นเขาจะทำได้เพราะเขามีความยอดเยี่ยมในสิ่งนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลจะสนุกกับฟอร์มการเล่นของเขาและเขาจะทำเพื่อนเพื่อนร่วมทีมให้เล่นได้ง่ายขึ้นเขาทำให้ผมนึกถึงติโมแวร์เนอร์ที่ไม่สามารถผลิตสกอร์ออกมาได้ความคล่องตัวของเขายอดเยี่ยมและไม่หยุดที่จะทำงานหนักมันจบลงไม่ดีมันให้ความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังมีอะไรที่มากกว่ากับนุนเยสผมคิดว่าเขาจะทำได้ดีกว่าติโมแวร์เนอร์ เปราะบางเหลือเกินฟานไดกระตุ้นแข้งลิเวอร์พูลพัฒนาเกมรับอย่างเร่งด่วนกระตุ้นเกมรับเวอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของลิเวอร์พูลเปิดเผยบรรดาขุนพลหงแดงมีการพูดคุยกันเรื่องการเล่นเกมรับในช่วงหลังที่ผ่านมาแนวรับของทีมค่อนข้างมีปัญหาและไร้คลีนชีทในศึกพรีเมียร์ลีกหกแมตช์ติดต่อกันแล้ว ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปค่อนข้างมีดวงพอสมควรในแมตช์ที่เฉือนชนะสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปซ้อมประตูต่อหนึ่ง เนื่องจากพวกเขานะครับโดนยืมประตูนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมแต่ทีมเยือนก็ดันดวงแตกทำเข้าประตูตัวเองถึงสองลูก ฟานไดค์เปิดเผยว่าฟอร์มการเล่นณตอนนี้เกมรับของทีมค่อนข้างมีปัญหาและพวกเขาจำเป็นจะต้องพูดคุยกันในช่วงการฝึกซ้อมก่อนที่จะเดินทางมากรุงลอนดอนเพื่อปะทะกับเบรนท์ฟอร์ดในวันจันทร์ที่สองมกราคมนี้ เราผ่านเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ซึ่งมันสำคัญมากๆแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขซึ่งเราจำเป็นจะต้องพูดคุยกันเรารู้ว่าเราสามารถทำงานได้ดีขึ้นกว่านี้และนั่นว่านี่เป็นเกมที่ยากลำบากที่ลอนดอนและที่สำคัญเบรนท์ฟอร์ดคงเต็มไปด้วยความมั่นใจหลังชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดอีกด้วยกองหลังชาวฮอลแลนด์ระบุทิ้งท้าย ฝากความหวังกับนูนเยสปรับแนวรับสองไลน์อัพที่ลิเวอร์พูลอาจใช้เกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดสองไลน์อัพหงแดง ลิเวอร์พูลของเรานะครับเตรียมเข้าสู่ปีกระต่ายเดือดด้วยการเยือนเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนวันจันทร์ที่สองมกราคมนี้โดยงานนี้เจอร์เก้นคล็อปน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่เฉือนเลสเตอร์ซิตี้เกมส่งท้ายปีเสือเกือบยกชุดและคงปรับเปลี่ยนเพียงไม่กี่ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ในแมตช์เปิดรังแอนฟิลด์แม้ว่าหงแดงจะคว้าสามแต้มแบบมีโชคช่วยแต่ประเด็นสำคัญก็คือพวกเขายังคงต้องเจอกับปัญหาอาการนักเตะบาดเจ็บอย่างแอนดรูโรเบอร์สันที่ยังต้องลุ้นว่าจะฟิตทันเกมเยือนกรุงลอนดอนหรือไม่นะครับขณะที่โคดี้เกโปแนวรุกตัวใหม่ทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งเพิ่งจะได้เป็นนักเตะของเดอะเรดอย่างเป็นทางการในช่วงตลาดปลาแข้งรอบที่สองเปิดในเดือนมกราคมก็น่าจะยังไม่พร้อมลงสนามแต่ข่าวดีก็คือโรเบโต เฟอร์มิโนพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกในแนวรุกให้กับทีมแล้วนะครับ โดยแมตช์มีความสำคัญอย่างมากนะฮะเพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องชนะหากอยากลุ้นมีติดท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปจะต้องจัดตัวผู้เล่นให้เหมาะสมที่สุดเนื่องจากเบรนท์ฟอร์ดผลงานก็ไม่ธรรมดาเพราะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยในลีกห้าแมตช์ติดต่อกันแล้วแถมล่าสุดยังทุบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาอีกด้วย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาคว้าชัยชนะสี่เกมรวดแต่สิ่งสำคัญก็คือเจอร์เก้นคล็อปแอนด์โคจะต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องเกมรับพวกเขาไร้คลีนชีตมาหกแมตช์ติดต่อกันแล้วซึ่งนี่คือจุดที่ค่อนข้างเปราะบางของเดอะเรดนะฮะ สำหรับข่าวดีที่ทำให้สาวกเดอะค็อปน่าจะยิ้มออกบ้างนั่นก็คือการที่ทีมจะได้ตัวฟาบินโญกลับมาคุมแดนกลางส่วนโรเบอร์สันซึ่งมีอาการบาดเจ็บในเกมพบกับเดอะฟ็อกจนโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่หกสิบก็ต้องลุ้นว่าจะฟิตทันในแมตช์นี้หรือไม่ ขณะที่คู่หูเซนเตอร์แบ็กงานนี้เจอร์เก้นคล็อปอาจจะเลือกดรอปโจเอลมาติฟแล้วส่งอิบราฮิมาโกนาเต้ลงเล่นคู่กับเวอร์กิลฟานไดค์ส่วนอีกตำแหน่งน่าจะมีการปรับแนวรุกฝั่งซ้ายอเล็กออกเล็กเชมเบลนก็คงต้องพักและจะให้โอกาสฟาบิโอคาวิโยลงสนามนะครับ โดย สิบเอ็ด ตัวจริงน่าจะได้ลงเล่นในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดมีดังนี้ ภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ กองหลังเทนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เวอร์กิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟาร์มโย ติเอโกอาคันโตรา ส่วนกองหน้า ฟาบิโอคาวิโย ดาวินนูนเยส และโมเมดซาลา แต่อย่างไรก็ตามนะครับในกรณีที่เจอร์เก้นคล็อปไม่อยากเสี่ยงใช้งานโรเบอร์สันเพราะหวั่นใจว่าอาจจะส่งผลเสียในระยะยาว งานนี้กรีดสเกลเซอร์ คอสตาร์สมิกัสซึ่งทำผลงานได้ดีในเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้คงได้รับโอกาสลงมาโชว์ลีลากระชากเลือกเลื้อยทางฝั่งซ้ายแทน ส่วนในแผงมิดฟิลด์นะครับใครเป็นสาวกเดอะค็อปต้องยอมรับว่าจอร์แดนแฮนสันทำงานได้ไม่ค่อยดีนักในแมตช์ล่าสุด ฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปอาจจะเลือกดรอปเขาเอาไว้ข้างสนาม และมีออปชั่นอย่างสเตฟานบาเซติกับนาบีเกตาแต่คาดกันว่าแข้งชาวกินีน่าจะได้โอกาสพิสูจน์ศักยภาพตัวเองหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บและฟิตสมบูรณ์เต็มที่ ส่วนแนวรุกหากได้เห็นศักยภาพของดาวินนูเยสในเรื่องของสปีดต้นและการเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่วว่องไวงานนี้กุนซือชาวเยอรมันอาจจะดึงความสามารถของเขาออกมาด้วยการจับไปยืนเป็นแนวรุกทางฝั่งซ้ายแล้วให้เฟอร์มิโนทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงทางเลือกที่สองของลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันมีดังนี้ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์กองหลังเทนอเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์กิลฟันไดและคอสตาซามิกัสกองกลางนาบีเกตาฟามิโยเตโกอาคันตราส่วนกองหน้าแนวรุกดาวินนูนเยสโรเบโตเฟอร์มิโนและโมเมดซาลา โอลิมปิกลียงลุ้นเซ็นรอบเรนเฝ้าหลังบ้านเป็นคำรบที่สองโอลิมปิกลียงนะครับทีมดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกำลังมองหาลู่ทางในการเซ็นกับเดียนรอบเรนปะกำลังตัวเก๋าชาวโครเอเชียกลับมาร่วมงานกันครั้งตามการรายงานจากเลกิป รอบเรนในวัย สามสิบสาม ปีนะครับเหลือสัญญากับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพียงแค่ หก เดือน แม้ทีมดังลีกรัสเซียนะครับอยากต่อสัญญากับรอบเรนแต่ลียงเองก็หวังเกลี้ยกล่อมให้รอบเรนตัดสินใจย้ายกลับมาเล่นในฝรั่งเศสกับพวกเขาอีกครั้งหลังเคยค้าแข่งด้วยกันนะฮะในปี สองพันสิบถึงสองพันสิบสาม ก่อนจะย้ายไปเล่นในเกาะอังกฤษกับเซาท์แฮมป์ตันตามมาด้วยลิเวอร์พูลในเวลาต่อมา โซเลสจรดประกาศซบตักเรมิโอทีมบราซิลฟรีเอเย่น ลุยส์ ซัวเรสอดีตข้างหน้าของบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลได้จรดประกาศเซ็นสัญญาซบตักเรมิโอทีมในลีกสูงสุดของบราซิลอย่างเป็นทางการแล้วภายใต้สัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เจ้าตัวกลับไปเล่นกับนาซิองนาวทีมในบ้านเกิดโดยนักเตะในวัย สามสิบห้า ปีแยกทางกับอันโกมาเรตเมื่อหมดสัญญากับทัพตาหมีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่เขาหวนกลับต้นสังกัดแรกในอุรุกวัยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมเป็นระยะเวลา สาม เดือนก่อนที่จะแยกทางกับทีมดังกล่าวโดยสังหารไปถึง แปด ประตูจากการลงเล่น สิบหก เกมพาอดีตต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอุรุกวัยก่อนแยกทางกับพวกเขาในเวลาต่อมา ขณะที่เกรมิโอต้นสังกัดใหม่ของลุยส์ ซัวเรสเพิ่งเลื่อนชั้นจากลีกรองมายังลีกสูงสุดของบราซิลและจะได้ประเดิมสนามเกมแรกของฤดูกาลใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ โดยเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ที่เกรมิโอ ซัวเรสทวีตข้อความพร้อมชูเสื้อของเกรมิโอผมตื่นเต้นที่ได้ลงเล่นให้กับทีมทีมนี้ เจอร์เก้นคล็อปปลื้มความมุ่งมั่นในการเป็นผู้ชนะของบาเซติ เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลประทับใจความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชนะของสเตฟานบาเซติกองกลางดาวรุ่งในเกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในเกมนัดส่งท้ายปีที่แอนฟิลด์บาเซติกได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองอีกครั้งโดยในเกมนี้จังหวะตอนที่ลิเวอร์พูลนำอยู่และลูกโทมัสแบ็คของเลสเตอร์ซิตี้กำลังพยายามพาบอลขึ้นไปในแดนของลิเวอร์พูลแต่สเตฟานบาเซติกได้เสียบสกัดได้อย่างแข็งแกร่งเกินอายุบอลออกข้างไปต่อหน้าต่อตาเจอร์เก้นคล็อปที่ยืนอยู่ริมขอบสนามตรงนั้นพอดีทั้งนี้กล้องจับภาพได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปแอบชกลมเบาๆด้วยความประทับใจในจังหวะนี้เลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองมกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ